โอ้ไม่เอานะ แบบนี้ฉันแพ้อีกแล้วแน่เลย พร้อมสำหรับเกมหรือยัง เรามาเริ่มกันเลย ฉันไม่อยากเล่นเลย โอ้ต้องเล่นด้วยเหรอ ทุกคนวิ่งเร็ว อุ๊บฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ย ดีนะฉันตอบสนองได้เร็วอะ ทำไมเธอดูเศร้าจังล่ะ ว้าว เธอดูฮอตดีนะ โอ้หยุดเขาไม่ได้เลย เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ว้า โอ้โอ้แย่แล้วสิ โอ้โอ้ น่ากลัวจริงเลยอะเอาล่ะ มาเล่นกันต่อได้แล้ว เร็วเข้ารีบวิ่งแล้ว ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว ฉันก็เหมือนกันหาที่ซ่อนดีกว่า ทรูมทริก ว้าว นั่นลิฟต์เหรอ บริการดีสุดๆเลย ว้าว นี่มันห้องแห่งความลับนี่นา ผมฉันยังเป๊ะอยู่ไหมเนี่ย สุดยอดเลย เฮ้ย ฉันมาถึงแล้ว โทษทีขอทางหน่อยนะ ว้าว ห้องสีเขียวเหรอ เท่จังเลยอ่ะ นี่มันดูอบอุ่นสุดๆ ห้องนี้สร้างมาเพื่อฉันเลยนะเนี่ย โอ้ไม่นะ ต้องรีบหน่อยแล้ว ดูสิ ฉันเจอทางออกแล้ว ว้าว วิ่งเร็ว โอ้ไม่นะ อย่ายิงฉัน ว้าว นี่มัน perfect สุดๆเลยอ่ะ สวยมาก ทุกอย่างเข้ากับฉันมากเลย นี่มันทั้ง perfect นี่แหละห้องลับที่ฉันต้องการล่ะ ได้เวลาพักผ่อนหน่อยแล้ว เอาล่ะแฟนต้า สดชื่นสุดๆไปเลยอ่ะ โอ้ อีกขวดกันแล้วกันนะ โอ้ ว้าว ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาซ่อมของพวกนี้กันหน่อยดีกว่า สุดยอดเลย ตอนนี้ฉันก็มีปืนฉีดแฟนต้าแล้วล่ะ ไม่มีใครหยุดฉันได้ โดยเฉพาะการกระหายน้ำแบบนี้ สดชื่น ใครจะกล้าทักทายฉัน มาติดตั้งกันดีกว่า perfect เฮ้ย นั่นเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย มีน้ำให้ฉันบ้างไหม แบ่งหน่อยสิ ได้เลย มาส่งของให้เพื่อนกันดีกว่า หวังว่าจะถึงที่นั่นนะ โอ้ ของส่งถึงแล้ว มาดูกันดีกว่านะ เยี่ยมเลย สดชื่นสุดๆ นี่มันสุดยอดเลยอะเฮ้ย ดูสิ นี่มันหมายเลขของเราตรงกันเลย ฉันรู้แล้วต้องเจ๋งขึ้นยังไงอะทรูมทริก ว้าว สวยมากเลย ดูดีสุดๆไปเลยอะโอ้ ฉันจะเพิ่มกิ๊บติดผมเข้าไป มาแต่งตัวให้มันหน่อยดีกว่านะ ว้าว ที่เก็บกิ๊บของฉันน่ารักมาก เป็นไงล่ะ โอ้ เดี๋ยวก่อน นั่นอะไรอ่ะ โอ้ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้นะ ฉันยังไม่พร้อมเลยอ่ะ ต้องจัดการมันหน่อยแล้วล่ะ แปลกจังเลย เดี๋ยวก่อนนี่มันอะไร แปลกจังเลย ไหนดูสิ อ่าฮะฉันเข้าใจแล้ว ได้เวลาโชว์ skill แล้วล่ะ ฮะ แค่วงกลมอันเดียวเองเหรอ ทรูมทริค perfect เลย ขอคิดก่อนนะ <laughs> ฉันมีไอเดียแล้ว ลองเช็คด้านบนดีกว่า perfect เลย เธอทำอะไรที่นี่ เธอต้องถูกลงโทษ ขอบคุณสำหรับ laser cut นะจ๊ะ เจ๋งสุดๆเลย ตอนนี้กระจกของฉันก็สวยเหมือนกับเงาของฉันแล้วล่ะ ไม่เลว โอ้ไม่นะ ทำยังไงดีเนี่ย ฉันจะหาตารางพวกนั้นได้จากไหนอ่ะอ๋อนั่นอะไรอ่ะ ดูสิ perfect เลย ฉันต้องได้มันมาให้ได้เลย ทางสะดวกแล้ว ลุยกันเลย หวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ โอ้ไม่นะ เสียงดังจังเลยอะทุกคนต้องได้ยินแน่ หยุดนะ พอได้แล้ว เป้าหมายหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้มีประโยชน์เหมือนกันนะ นี่ต้องใช้ได้แน่ เยี่ยมเลย ตอนนี้ฉันก็สามารถถักของพวกนี้ได้แล้ว มาลองกันเลยดีกว่า ทาดา นี่แหละอุ้งมือน้อยๆของฉัน ตอนนี้โต๊ะของฉันก็ไม่มีเสียงแล้ว ได้เวลามาทำงานกันแล้ว ย้ายมันเลยกันดีกว่านะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ว่าแต่วางไว้ไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกัน perfect เลย มาแต่งโต๊ะกันหน่อยดีกว่านะ โอ้ใช่เลยดูดีขึ้นเยอะ ได้เวลามาหาอะไรดื่มแล้ว ให้ได้ยินเสียงอะไร โอ้ใช่ นี่เป็นเกมแก้เครียดที่ดีที่สุดเลย มันยืดได้ด้วยอะแล้วถ้าฉันบีบมันแบบนี้ล่ะ โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นสลามไปแล้วอ่ะ โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ขอปากกา marker หน่อยสิ ฉันต้องระวังหน่อยแล้วล่ะ ทาดา อะโวคาโดงั้นเหรอ perfect เลย ตอนนี้ก็มาตัดตรงกลาง เพิ่มหน้าตาน่ารักเข้าไปด้วย โอ้แล้วก็อย่าลืมเมล็ดด้วยนะ สุดยอดเลย ตอนนี้ดูน่ารักขึ้นเยอะ น่ารักสุดๆ ฉันต้องถ่ายรูปด้วย ทุกคนคิดว่าไง น่ารักเลยใช่ไหมะ โอ้รูปอะไรเนี่ย น่ารักสุดๆเลยอ่ะ โอ้เกิดอะไรขึ้น พลาดอีกแล้วเหรอ เอ้าโอ้ฉันกำลังซ้อมอยู่นะ เตรียมพบกับพลังของฉัน รู้สึกดีสุดๆเลย โอ้นั่นอะไร หน้ากากเหรอ ฉันจะแขวนไว้ไหนดีนะ ตรงนี้ดีมะ ไม่ละ ตรงนั้นล่ะ ไม่ดี เดี๋ยว ฉันต้องออกไปดูข้างนอกหน่อยแล้ว โอเคหวังว่าจะไม่มีใครเห็นนะ นี่แหละแผนการสุด perfect ไม่มีใครหาเจอแน่ ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จแล้ว ภารกิจเสร็จเรียบร้อยฉันรอที่จะเห็นปฏิกิริยาของพวกเขาไม่ไหวแล้วนั่นอะไรอ่ะโอ้จริงด้วย เลิกเล่นได้แล้ว มาโชว์วิชากังฟูกันดีกว่านะ ไฮยะสุดยอดเลยตอนนี้ก็เติมสีเข้าไปแล้วก็เสร็จแล้วพวกเธอคิดว่าไงกับที่แขวนของฉัน มันทั้งสวยและมีประโยชน์เลยล่ะ แต่ยังเหลือหน้ากากอยู่อีกอันนะมันอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้เจอแล้วอันนี้ดูแปลกๆแฮะมาลองใส่ดูดีกว่า ว้าวแปลกสุดๆไปเลยอะ โอ้ไม่นะท่าทางมันจะติดแล้วเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เหมียว โอ้นี่แหละที่ลับเล็บของฉัน เดี๋ยวฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทุกคนช่วยถอดหน้ากากทีสิมากดไลค์วิดีโอกันด้วยนะมันจะได้หลุดออกไปอ่ะฉันขอร้องล่ะได้โปรด โอ้ โอ้มันได้ผลด้วยทุกคนเจ๋งที่สุดเลย เฮ้ยนี่มันโหดมากนะ เฮ้ยทุกคนเป็นไงบ้าง ฮัลโหลฉันเป็นห่วงนะ เฮ้ยฉันไม่เป็นไรโอ้จริงด้วยฉันไม่มีเก้าอี้นี่นา ต้องหามันหน่อยแล้วล่ะ โอ้ผิดเวลาสุดๆเลยอะที่นั่งนุ่มๆนั่น perfect มากต้องเอามาให้ได้เลยหมดเวลาพักแล้วกลับไปทำงานได้ นี่มันสุดยอดมากต้องเอาไว้ในห้องลับฉันหน่อย แล้วโต๊ะตัวนี้ล่ะมันสีเขียวด้วยอะ perfect เลยไปกันเลยดีกว่า ดีขึ้นเยอะ แต่ฉันว่ายังขาดอะไรไปอย่างนะรู้แล้วล่ะ Room Trick ตอนนี้ที่นั่งของฉันก็กลายเป็นผู้เล่นแล้ว โอ้ถึงเวลาพักผ่อนแล้วล่ะ ดีจริงๆเลย นั่นอะไรอะแผ่นดินไหวเหรอของทั้งหมดเกือบจะตกแล้วนะไหนขอดูหน่อยสิว้าวสควิชชี่นี่นาเท่จังเลยมีอีกไหมเนี่ย ว้าวฟองสบู่ ฟองสบู่เต็มไปหมดเลยอะ นี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ สวยจังเลยอะ ตอนนี้ตุ๊กตาของฉันก็มีที่อยู่แล้ว โอ้ไม่นะ น้ำเหรอมาจากไหนอะ โอ้ใช่ฉันรักออบิชมากเลยสนุกมากฉันเล่นได้ทั้งวันเลยล่ะ ว้าวโอ้ไม่นะหยุดสักทีเถอะเยี่ยมไปเลย ฉันจะเก็บมันไว้เอง เดี๋ยวนะ ฉันมีไอเดียแล้ว โอ้ใช่ ฉันวาดรูปตู้ปลาได้นี่นา ดูดีมากเลยนะเนี่ยทรูมทริก เย้ ได้เวลาเติมออบีชเข้าไปแล้ว สวยสุดๆเลยอะ เติมให้เต็มเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำแล้ว มันดูดีสุดๆไปเลยอะ ว้าว มีปลาด้วยเหรอเนี่ย โอ้เจ๋งจัง โอ้ เฮ้ย ฉันมีไอเดียแล้ว แป๊บหนึ่งนะ ฉันคิดว่าฉันเจอมันแล้วล่ะ ลองกระโดดกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าอุ่นเครื่องเสร็จเรียบร้อย ถึงเวลาแล้ว ตอนนี้ฉันจะตกแต่งโคมไฟ จมูก หู แล้วก็ทรูมทริก หมูตัวน้อยของเราก็พร้อม น่ารักจุง ทรูมทริก โคมไฟของฉันเสร็จแล้วล่ะ ถึงเวลาพักผ่อน ว้าว คนอื่นจะเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ยพอลลี่หวัดดี มาเล่นกันไหม สวัสดี ไม่เอาอ่ะ โอ้น่าเสียดาย ฉันเล่นคนเดียวก็ได้ โอ้ อุ๊บน่าอายสุดๆเลย ฉันต้องรีบเก็บของ perfect เครื่องประดับของฉันปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวนะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สุดยอดเลย ที่เก็บเครื่องประดับของฉันเสร็จแล้ว ได้เวลามาแขวนมันแล้วล่ะนะ ฉันว่ามันดูดีมากเลยนะเนี่ย โอ้นั่นเสียงอะไรอะ ลูกขนไก่งั้นเหรอ ฉันต้องหาที่แขวนให้มันด้วยนะ สุดยอดเลย โอ้นั่นเสียงอะไรกันเนี่ย เกิดอะไรขึ้นน่ะอ้ยหนักสุดๆเลย ฉันยกมันไม่ไหวต้องเร่งมือหน่อยแล้ว ฉันต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์หน่อยแล้วล่ะ ฉันรักมันสุดๆเลยอะ ว้าวนั่นมันอะไรกันเนี่ย อย่างเท่ นี่แหละโคมไฟของฉัน ฉันรักมันมากเลยอะ โอ้ไม่นะ พวกนั้นเจอฉันแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน ฉันว่าฉันรู้จักพวกเขานะ
แย่ไปเลยที่ของพวกเรารีบเข้าไปเลย <laughs> ทำได้แล้ว challenge ต่อไป หยิบกล่องขึ้นมาได้เลย อยากรู้จังว่าข้างในนี่มีอะไรอ่ะ ดูสิฉันได้ร่มด้วยอ่ะ โอ้ไม่นะร่มเหรอ แล้วไงอ่ะ ฉันโชคดีมากเลยฉันได้ดาวอ่ะ perfect นี่มันง่ายสุดๆเลยอ่ะ ไปกันเลยเชิมชิคด้วยความเร็วแบบนี้ฉันต้องสำเร็จแน่ เอาล่ะ โอ้โอ้มีปัญหาแล้วอ่ะ เธอแพ้แล้วนะ แย่จริงๆเลยอ่ะ ใครจะไปต่อดีล่ะ โอ้ไม่นะฉันยังกินไม่เสร็จ เริ่มเช็ค ดูเหมือนจะเหลือแค่ฉันคนเดียวแล้วอ่ะฉันต้องทำให้ได้ ต้องระวังหน่อยอ่ะ หวังว่าจะได้ผลนะ ฉันทำไม่ได้อ่ะ โอเคทุกคนฉันต้องลองแล้ว ถึงเวลาของเทคนิคแล้ว เรียบร้อยทรุมทริก เฮ้ยทำได้แล้วอ่ะวงกลมนี้ perfect มากเลยอ่ะมาลองตรวจดูกันเลยดีกว่าเธอผ่านแล้วทรุมทริก อ๋ออะไรอ่ะฉันตัดคุกกี้ได้แล้วอ่ะโอ้นี่แหละแต้มแรกของฉันอ่ะใช่เลยทำได้ดีมากเลยอ่ะเยี่ยมมากเลยว้าวเท่านี้ไว้ทำอะไรเนี่ยต้องปีนขึ้นไปเหรอแปลกจังเลยอ่ะโอ้ทุกคนมันกำลังดึงฉันไปอ่ะเอาชนะฉันให้ได้สิโอ้ไม่นะ เจ้าพวกอ่อนพวกเธอไม่มีทางชนะได้หรอก ว้าวเธอแข็งแกร่งมากเลยอ่ะ ทุกคนฉันมีไอเดียดีๆเขาคิดอะไรอยู่อ่ะตอนนี้ไม่ใช่เวลาทิ้งเชือกนะ อ๋อ ไม่กลัวเลยเหรอไม่กลัวเลยล่ะ แปลกจังอ๋อรู้แล้วเราจะกระเจดู <laughs> หยุดเถอะนะอ๋อไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะเย้ได้แต้มแล้วมาแปะมือกันหน่อย โอ้ หยุดเถิด ช่วยด้วยผ่านไปนี่อ่ะเย้เราเป็นทีมที่ดีมากเลยนะ พอแล้วไปที่ challenge ต่อไปกันเลยดีกว่าเธอต้องข้ามแพลตฟอร์มนี้ไปให้ได้ โชคดีนะผู้เล่นทุกคน อยากรู้จังว่ามีที่อะไรแบบนี้ไหมเนาะ โอ้แอปเปิลเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เริ่มจากอันไหนดีคุณดีไลท์หรือว่าคุณเซอร์เคิลดี ลองคุณเซอร์เคิลก็แล้วกันทรูมทริก ฉันทำได้แล้วอ่ะ ว้า แย่แล้วล่ะ เธอต้องไปแล้วนะ ก็ได้แอปเปิลเหรอ บางทีอาจจะเป็นคำใบ้ เยี่ยมเลย ฉันจับได้แล้ว คราวนี้ก็พระจันทร์ ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ แคทแนปหรือด็อกเดย์ฉันต้องลองคิดหน่อยแล้ว โอเคลุยเลย แล้วไงอ่ะ นี่มันกับดักอะไรเนี่ยจะเข้าไปยังไงกันนะโอเคต้องลองหน่อยแล้วคนดีไลท์จากนั้นก็ด็อกเดย์ สายรุ้งเหรอ ต่อไปใครอ่ะ ยานาบีหรือว่าเฟรดดี้ เลือกยากจังเลยอ่ะ ตัดสินใจไม่ถูกแล้ว เฮ้ยพวกช่วยหน่อย ฉันควรกระโดดไปทางไหนต่อ อ๋อฮะยานาบิเหรอดูเหมือนทุกคนจะบอกแบบนั้นน่ะขอบคุณมากนะ นี่แหละชัยชนะของเรา โอ้เกือบตกแล้วเย้ทำได้แล้วเจ๋งมากทุกคน ยินดีด้วย รอบต่อไป ว้าวเฮ้ทุกคน โอ้เฮ้เธอทำได้แล้วเหรอ ดีใจที่ได้เจอพวกเธอนะเธอโอเคไหมโอ้ไม่นะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ไปต่อที่การเต้นกันเถิดนะ โอ้ใช่แหละจังหวะฉันเลยอ่ะ เจ๋งมากเลยอย่างนี้ฉันชนะชัวร์แน่ ถ้าอย่างนั้นมาเริ่มกันเลยนะ นี่คือท่าเต้นแบบเดดพูลของฉันอ่ะ คิดว่าไงเจ๋งใช่ไหมะ ตามฉันมาเร็ว <laughs> น่าสนใจมากกดไลค์ให้กันด้วยล่ะ เย้ขอบคุณมากนะทำได้ดีมากเลยโซนิกการเต้นของเธอสุดยอดมากถึงตาฉันแล้ว เริ่มได้เลย โอ้ใช่แบบนี้เป็นไงอ่ะว้าวว้าวไม่มีใครทำแบบนี้ได้แน่ break dance คิดว่าไงโอ้โอ้ เอาจริงดิไม่ผ่านหรอก จริงดิแต่แม่ฉันชอบมากเลยนะ ตาฉันหรือยังฉันพร้อมแล้วอ่ะ ไปเลย Baby shark ตูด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  baby shark ตูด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  baby shark ตูดตูดตูด อ้อไม่ไหวเลยอ่ะกด dislike ได้เลย Baby shark จะชอบมากเลยอ่ะโอ้ไม่เสียเอามาพลาดพลาดพลาดมากเลยเยี่ยมไปเลยบาบาชอปส์นายคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ โอ้ดูเหมือนจะได้แต้มด้วยเย้ ไปต่อกันเลยดีกว่า ว้าวนี่มันเครื่องทดสอบความแข็งแรงเหรอเจ๋งมากอะเธอต้องแข็งแรงสุดๆเลยล่ะถึงจะได้คะแนนสูงสุดอะ ลุยเลย ว้าวหนักจริงๆเลยอะโอ้ ว้าวโอเคฉันจะจัดการมันเอง เชิมคลิก ว้าวไม่เลวเลยนะการออกกำลังกายช่วยได้เยอะเลยอ่ะนี่ไง เอ้ยดูสิฉันมีวิธีของฉันด้วยนะจะบอกให้ เทรมทริก นี่คือคอร์สของฉัน แบบนี้ดีกว่าเยอะเลยอะ เทรมทริก อุ๊ปส์ ว้าวดูเหมือนฉันจะได้คะแนนสูงสุดเลยนะ <laughs> รับนี่ไปเลยบาบาชอบ โอ้ขอบคุณนะ โอ้ถ้าฉันลากแบบนี้ฉันจะได้คะแนนไหมเนี่ย เหนื่อยมากเอาไปกัน ว้าว แล้วฉันได้คะแนนไหม ว่าแต่ฉันชนะไหมอ่ะไม่จริงอ่ะเย้ โอเคไปต่อกันเลย
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ ว่าแต่นี่ใครเนี่ย เจ้าคนทรยศเอ้ยเยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจัดการเองนักสืบชินโซนิก อย่าลืมทบทวนพฤติกรรมของตัวเองด้วยล่ะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะ แล้วเธอจะต้องเสียใจ ทำได้ดีมากเลย เราต้องทำให้เธอเป็นคนดีให้ได้ เธอร้ายกาจมากเลย ใช่ ฉันมีไอเดียแล้ว เข้าใจแล้ว ทำยังไงล่ะ เราจะต้องเปลี่ยนเธอเป็น orange พวกเราต้องใช้สีส้ม ว้าว ไอเดียนั้นเจ๋งเลย มาลุยกันนะ ลงมือได้เลย อย่าเข้ามานะ ฉันอารมณ์เสียอยู่ พร้อมไหม พร้อมแล้ว งั้นไป เฮ้ยเธอทำอะไร โอ้สีนี้มันสดใสจัง ชอบจังเลยอะฉันว่าขาดอะไรไปอย่างนะ จริงด้วย งั้นมาเพิ่มเขากันไหมโอ้ฉันได้มันมาพอดี หวังว่าจะเข้ากันนะ ว้าว น่ารักจัง ขอบคุณนะ มาลองเช็คกันดีกว่า ทรูมทริก ยังไม่พอหรอกนะ โอเลน นี่สำหรับเธอนะ ว้าว เจ๋งสุดๆเลย มาเล่นกันดีกว่าว้าวเธอคิดว่าไงล่ะ ฟังดูดีเลย คุณเจ้าหน้าที่เรามาเต้นกันเถอะ ไอเดียดีมากเลย สนุกมากเลยอ่ะ โอเลน ว้าว ขอบคุณพวกเธอมากนะ ดีมากเลย ตอนนี้เธอกลายเป็นคนดีแล้ว ออกไปได้ ฉันมีความสุขจัง ขอบคุณนะ สุดท้ายเธอก็เปลี่ยนตัวเองได้ ไปกันเลย ดูแลตัวเองด้วยล่ะ เธอก็เหมือนกัน ทำได้ดีมาก เฮ้ย ฉันเหนื่อยสุดๆเลย มาใช้พลังกันหน่อยไหม อร่อยจังเลยอ่ะ ว้าว ฉันรู้สึกถึงพลังเลย Perfect งั้นตามฉันมา ดูสิ คนต่อไปมาแล้วล่ะ ทรูมทริก ของเล่นพวกนี้เป็นของฉันแล้ว ไม่หยุดนะ ฮ่าฮ่าฮ่าตรงนี้เคยน่ากินที่สุดนะงำงำงำ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ โอ้ไม่นะ ฉันต้องช่วยเธอ หวังว่าจะได้ผลนะ นี่แหละโอกาสฉัน ได้เวลาเข้าคุกแล้ว ทรูมทริก เรียบร้อย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ปล่อยฉันออกไปนะ บาบาช็อปเหรอ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย ฉันจะกัดลูกกรงนี่ให้แหลกว้า เธอต้องปวดฟันแน่ ฉันรู้วิธีช่วยแล้วล่ะ มาแปรงฟันกัน ใส่ยาสีฟันลงไป เสร็จแล้ว รู้สึกดีไหม ว้าว ดีขึ้นเยอะเลยขอบคุณนะคุณตำรวจ ลองสแกนกันหน่อย ทรูมทริก นี่มันว่ายังไงนะ ยังไม่พอเหรอ แล้วฉันต้องทำอะไรล่ะ ลองถามชิโซนิกสิ ทรูมทริก นี่แหละวิธีดีๆของฉัน หวัดดีชินโซนิก นี่มันใครเนี่ย อย่ากลัวเลย เธอเป็นคนดีแล้วใช่ไหมะใช่แล้วหวัดดี น่าสงสัย ฉันมีไอเดียอยู่นะ ฉันจะทำสายไหมให้เธอ เดี๋ยวฉันจะทำเยอะๆเลย โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลยอะเธอเป็นคนดีมาก ฉันภูมิใจในตัวเธอนะ นี่สำหรับเธอ ว้าว สุดยอด แล้วของฉันล่ะ ขอบคุณนะบาบาช็อป yes ฉันทำได้แล้ว ยินดีด้วยนะ โอ้แล้วมีแขกด้วยเหรอ ได้ตัวแล้วเจ้าแคทแนปโอ้ชินโซนิกกลับมาแล้วเหรอ ช่วยแก้เชือกให้แคทแนปหน่อย เขาถูกมัดเหรอ เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่วยแกะให้หน่อย ฉันจะทำยังไงดีนะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้ว ทรูมทริก ถึงเวลาของ super speed ฉันเวียนหัว โอ้อุ๊ยตาย โอ้ไม่ท่าทางฉันจะติดอ่ะไอชินโซนิก ทุกอย่างมันรกมากเลย อยู่นิ่ง ๆ นะเดี๋ยวแกะให้ เสร็จแล้ว ว้าว สุดยอดไปเลย ทำไมนกเต็มหัวแบบเนี้ย โอ้ มาใช้เชือกนี้เปลี่ยนให้แคทแนปเป็นคนดีกันดีกว่านะ ว้าว เจ๋งจัง เธอทำอะไรกับเชือกของฉันน่ะ ไม่เป็นไร ฉันมั่นใจมาก มาทำอะไรสนุกสนุกให้แคทแนปกัน เขาต้องชอบแน่ เจ้าหนูน้อยเหรอ โอ้แมวทุกตัวต้องชอบแน่ รับให้ดี ว้าว สนุกจังเลยอ่ะ นี่มันของเล่นนี่ ลองเช็คแคทแนปดู ทรูมทริก ของเล่นชิ้นเดียวคงไม่พอสินะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหามาเพิ่ม แคทแนปขอหนูตัวนั้นได้ไหม ไม่มีทาง ฉันไม่ให้เธอหรอกนะ แล้วถ้าฉันมีที่ลับเล็บล่ะ โอ้สวยอะหยุดมองไม่ได้เลย ท่าทางจะสนุกนะ นี่มันสุดยอดเลย Perfect นี่ต้องช่วยได้แน่ ฉันอยากทำเล็บมานานแล้ว เฮ้ย เอาเล็บมาให้ดูหน่อย ดูสิมันไม่คมแล้วทำได้ยังไงเนี่ย ฉันว่าเราต้องมาทามันหน่อยแล้ว มาเริ่มกันเลย เป็นยังไงบ้าง ว้าว ใช่แล้วสิ่งนี้เหมาะกับเธอดีนะ มันน่าทึ่งมาก ขอบคุณนะ ตอนนี้เราก็มีคนดีๆเพิ่มอีกคนนึง ต่อไปเป็นใครดี จะเป็นคนดีไลท์หรือยายเซอร์เคิลดีเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณเลือกคุณดีไลท์และคอมเมนต์มาถ้าคุณเลือกคุณเซอร์เคิลนะ ดูสิ ได้แล้วไปจัดการคุณดีไลท์กัน โอเค <laughs> กลัวฉันไม่เจอ <laughs> นี่มันอะไรเนี่ย ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที เธอหนีฉันไม่พ้นหรอก เกือบไปแล้วอ่ะ ชอบบทเรียนนี้ไหมล่ะฮะ แย่มาก เราต้องหยุดเธอ อดทนไว้นะเดี๋ยวฉันช่วยเอง ว้าว หวังว่าเธอจะไม่เป็นไร ขอบคุณที่ช่วย จริงๆ แล้วฉันมีของขวัญด้วย ว้าว ขอบคุณนะ บาย ตอนนี้ก็ถึงเวลามาจัดการคุณดีไลท์แล้ว บทเรียนยังไม่จบ บ๊อบมาหาฉัน เอาละเธอต้องโดนแน่ ฉันมองอะไรไม่เห็นเลย เดี๋ยวเธอต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วล่ะ อะไรนะ ไม่มีทาง ปล่อยฉันออกไปนะ ด่านต่อไป อะไรเนี่ย โอ้นี่มันเสียงใครอะเปิดประตูเดี๋ยวนี้ นี่มันยายดีไลท์นี่ ฉันมีไอเดียแล้วไม่ได้เวลาแต่งหน้า พูดอะไรของเธอ ฉันจะจัดการเธอเดี๋ยวนี้แหละ เธอไม่รู้หรอกว่าเธอพลาดอะไร เสร็จแล้ว ไม่นะ หยุดเธอ พวกเราต้องมาเพิ่มความสดใสกันหน่อย มันต้องออกมาสวยแน่ อยู่เฉยๆนะ ไม่นะ หยุดนะ ทรึมทริก ว้าว สวยสุดๆเลย ฉันดูดีมากเลย ออกมาดูดีเหมือนกันนั่นเนี่ย ตอนนี้เธอก็เอาบ๊อบกลับไปได้แล้ว เธอจัดการบอบด้วยเหรอ ตอนนี้วายร้ายตาแสบก็กลายเป็นคนดี เธอไปได้เลย ขอบคุณนะ ซึ้งใจจริงๆเลย ฉันสวยจัง เธอเป็นอิสระแล้ว บ๊ายบายนะ บาย